สวัสดีค่ะ มาส่องอาหารเช้าที่โรงแรมธารามันตรา ที่ชะอำนะคะ มีอะไรบ้างติดตามค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพวกสลัดนะคะ มีน้ำสลัดชนิดต่างๆให้เลือก น่ารับประทานมาก ค่ะอาหารเช้าที่ธารามันตรานะคะ ชะอำ โรงแรมนี้อยู่ริมหาดชะอำเลยนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ติดตามช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ